สวัสดีครับ จากร้าน BK การเกษตรนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง อเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน Honda GX 630 ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้อยู่ 20 แรงถึง 21 แรงนะครับ ก็มาจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องใหม่นะฮะ ทีนี้ มาเนี่ยครับมันไม่มีชุดสตาร์ทนะฮะติดมาให้ เราก็เลย แปลงชุดกุญแจให้นะครับ แล้วก็มีไดชาร์จให้นะครับ ก็คือแค่ไปต่อกับแบตเตอรี่นะฮะก็ใช้งานได้แล้วครับ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ ก็คือรับประกันพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ มีแผ่นชาร์จมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่องใหม่นะครับ ดูนะครับที่ถ่ายรูปนะครับ ใหม่หมดนะครับ นี่นะครับดูข้างหลังนะครับน็อตเนิร์ดมีสีครบนะครับ แต่ก็มีสนิมบ้างนะครับ คืออยู่ญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวลองจะติดให้ดูนะครับ ดูนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับคีบแบตอย่างเดียวครับสตาร์ทได้เลย ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ ดูนะครับ นี่ครับตัวนี้ใส่ไฟให้นะครับ โอเคครับ